สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เพลิดเพลินไปกับทำนายฝัน ท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฝันเห็นฆ้อง หรือได้ตีฆ้องตีระฆัง ทายว่าจะได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์จะได้บุตรชายที่มีอนาคตดี ถ้าเป็นชายโสดจะได้พบหญิงที่มีฐานะและเกียรติยศสูงกว่า เลขนำโชค ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง สามเก้าแปด